2 เครื่องมือนะคะ ถ้าคุณใช้เป็นเห็นยอดแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะหลายๆคนถามว่าเราควรจะใช้เครื่องมืออะไรบ้างในการที่จะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะทำยอดขายได้ในโลกออนไลน์ 2 เครื่องมือที่จอยลินจะแนะนำเลยสำหรับคนใหม่นะคะ ที่ควรจะมีนั่นก็คือ อันที่ 1 ค่ะ คุณก็ต้องมีเพจนะคะ หลายๆคนอยากที่จะขึ้นมาขายของออนไลน์ แต่ยังใช้ Facebook ส่วนตัวในการที่จะโพสต์ขายสินค้า บอกเลยว่าแบบนี้มันอาจจะไม่ work นะคะ เพราะมันไม่เก็บสถิติอะไรเลย และอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ปิดกั้นการมองเห็นด้วยจอยลินแนะนำนะคะให้ใช้เพจในการที่จะโพสต์ในเรื่องต่างๆ ที่คุณต้องการจะขาย แล้วก็ให้ความรู้ให้ข้อมูลที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดคุณมีเพจนะคะ มันจะมีสถิติหลังบ้านให้ดู แล้วคุณก็สามารถที่จะเอาเพจไปแชร์ลงกลุ่ม และที่เด็ดกว่านั้นก็คือสามารถที่จะทำโฆษณาได้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะส่งข้อมูลเหล่านี้ไปหากลุ่มคนที่ใช่มากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกับการที่คุณจะต้องมีเพจ การที่คุณลงทุนซื้อโฆษณาบน Facebook โดยที่ถูกต้องและถูกทาง แล้วมีการนำส่งที่ถูกต้องเนี่ย มันสามารถทำให้คุณย่นย่อระยะเวลาการซื้อการขายของคุณได้ง่ายขึ้นและได้สะดวกขึ้นจริง ๆนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะเคยยิงโฆษณาไปแล้วแต่ไม่ work บอกเลยว่ามันก็มีเทคนิคมีกลยุทธ์ต่างๆ แม้กระทั่งการคิดโฆษณา การทำโฆษณาและการส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ใช่หรือเปล่า นี่ก็ต้องมาคิดเหมือนกันในเรื่องของการทำโฆษณา แต่อย่างน้อยนะคะจรินบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะขายของบนโลกออนไลน์นะ คุณต้องมีเพจนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าจะต้องมีเพจ เพราะคุณจะได้เก็บข้อมูลต่างๆ ได้ละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ และเครื่องมือที่ 2 นะคะ ที่คุณจะต้องใช้นั่นก็คือ Line OA ค่ะ Line OA เป็นหนึ่งเครื่องมือที่ดีมากๆในการที่จะเอาไว้รวบรวมกลุ่มคนที่ใช่นะ กลุ่มคนที่ใช่นั่นก็คือกลุ่มว่าที่ลูกค้าของคุณ คุณอาจจะทำโฆษณามาจากช่องทางไหนก็ไม่รู้แหละ แต่คุณก็ให้ทุกคนเนี่ย add มาที่ Line OA เพื่อที่จะเก็บเขาไว้อยู่ในถังของความสนใจถูกไหมคะ ถ้าเขายอม add ไลน์คุณนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเขาเนี่ยมีความสนใจคุณบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วแหละ เหมือนแบบแอบปิ๊งอ่ะนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยคุณต้องเอาคนเนี่ยมาเก็บไว้ที่ Line OA แล้วคุณก็ค่อยทำการ follow up หรือค่อยทำการ broadcast นะคะ การ broadcast เนี่ยจริงๆ ถ้าเบื้องต้นยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย ก็มีนะคะ เบื้องต้นอยู่ที่ไม่กี่พันข้อความเนี่ย ถ้าคุณยังยอดน้อยๆ หรือลูกค้าน้อยอยู่ก็สามารถใช้เป็นแบบฟรีได้ แล้วก็ส่วน Line Ad ถ้าคุณจะไม่ใช้เป็น Premium ID คุณก็เอาลิงก์นั้นไปย่อ ก็สามารถยังใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะสำหรับมือใหม่ แล้วถ้าเกิดคุณขายได้ดีมากขึ้น คุณค่อยเปลี่ยนเป็นการใช้ broadcast ที่มากขึ้น เพื่อที่จะเข้าถึงคนได้มากขึ้นนะคะ บอกเลยว่า Line OA เป็นเหมือนแบบตะกร้าเก็บว่าที่ลูกค้าเหลืออย่างเดียวคือเราจะ broadcast เรื่องอะไรให้เขาสนใจ จนมันแบบ ต้องซื้อของคุณอะนะคะ บางคนอาจจะ broadcast ความรู้ บางคนอาจจะ broadcast โปรโมชั่นดีๆ หรือบางคนอาจจะ broadcast สินค้าใหม่ หรือสินค้าเก่าอยากที่จะเซลล์แล้วแบบนี้นะคะ ลูกค้าเขาก็จะมีการติดตามเรา คุณ direct ไปหาถึงหน้ามือถือเขาเลยเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีกว่าเขาเลื่อนอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าคุณทำโฆษณามาจากที่ไหนก็ตาม คุณให้เขา add ไลน์ คุณให้เขา add ไลน์นะคะ เก็บเขาไว้ในตะกร้าที่คุณฟูมฟัก แล้วก็ให้ข้อมูลเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จนเขาตัดสินใจนะคะ ที่จะแต่งงานกับคุณค่ะ หรือตัดสินใจที่จะซื้อของคุณนะคะ การดูแลลูกค้านะคะ มันก็เหมือนการแบบค่อยๆจีบอะค่ะ ค่อยๆจีบนะคะ ค่อยๆจีบไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ วันหนึ่งเขาเห็นว่าเราพร้อมมากพอหรือเขาพร้อมมากพอเขาก็ตัดสินใจที่จะเป็นลูกค้ากับเรานะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ 2 เครื่องมือนี้คุณจะต้องมีในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ถ้าอยากได้เทคนิคทางการตลาดที่ใช้ได้จริงนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ